สำหรับใครอยากลองเล่นโยโย่นะครับก็ลองดูว่าเราอยากเล่นแบบไหนนะฮะถ้าอยากแบบว่า basic จ๋าๆเลย ฝึกแบบว่าคนไม่มี basic อะไรเลย อยากเล่นง่ายๆกระตุกง่ายๆเล่นท่าง่ายๆนะครับผมก็แนะนำเป็นพวก ลูก Imperial หรือทรงกลมแบบนี้นั่นเองนะครับเป็นเล่นแบบพวกท่าคลาสสิกต่างๆ แต่ถ้าเก่งแล้วเราอยากไปเล่น 2A ก็ได้เล่น 2 มือควงๆแบบในคลิปเลยครับประเภทที่นิยมมากที่สุดของวงการโยโย่นั่นเองก็คือพวกประเภท 1A ก็จะเป็นรูปทรงนี้ถ้าใครอยากเล่นพวกท่าเข้าเชือกต่างๆ ให้เล่นประเภทนี้ครับเลือกรูปทรงให้ถูกนะครับเลือกแบบกว้างนะครับถ้าใครอยากเล่นเข้าเชือกแบบพวกท่า advance แต่ถ้าใครยังไม่เก่งนะครับมันจะมีบางรุ่นที่มันเป็นลูกแคบพอมันแคบเนี่ยเราสามารถกระตุกขึ้นมือได้เราก็จะเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะครับสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานแล้วต่อไปถ้าใครอยากแบบ advance ขึ้นมาอีกหน่อยอยากเล่นเท่ๆแบบว่าลูกที่มันลอยขึ้นจากฟ้าเนี่ยเราก็จะแนะนำเป็นลูกประเภท 4A แล้วก็ต้องซื้อลูกแบบนี้ใหญ่ๆมันก็จะไม่เหมือนพวกนี้นะถามว่าเราเอาลูกนี้ไปเล่นแบบนี้ได้ไหมจริงๆมันก็ได้แต่ว่ามันค่อนข้างยากมากเพราะว่า CA เนี่ยมันมีร่องที่แคบมากกว่า ถ้าใครอยากเล่นประเภทไหนก็ซื้อโยโย่ให้ถูกประเภทแล้วกันนะครับโอเคถ้าใครสนใจอยากเล่นโยโย่นะครับก็สามารถติดต่อ BH SPIN ของเราได้นะครับหรือใครกำลังหาซื้อโยโย่อยู่นะครับก็มาดูที่ร้านเราได้นะครับอยู่แถวทาวน์อินทาวน์กรุงเทพมหานครครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้าอยากได้เทคนิคอะไรต่างๆเกี่ยวกับโยโย่นะครับสามารถบอกได้เลยนะครับ